สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาซ่อมพัดลมนะคะกันเลยนี่ตัวนี้นะคะนี่เป็นพัดลมค่ะ ปู่น่าจะต้องล้างตัวกระชังอันนี้ด้วย เพราะว่ามันก็เปื้อนมากเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะพัดลมของเราเสียค่ะหมุนช้า ตอนนี้ คุณปู่นะคะ คุณปู่กำลังซ่อมพัดลมค่ะ ทำยากอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ง่ายๆเด็กๆไม่ควรทำเองนะคะแล้วก็กด นะคะเดี๋ยวเราสักครู่ค่ะ เขาทำไม่เก่ง หรือทำเก่งก็ไม่รู้นะ เขาอาจจะใช้เวลาในการซ่อมหน่อย ทันเวลาเลยโอเค ไม่เข้า ต้องวางดีๆป่ะเนี่ย
อืม
ก็ล็อกละ น่าจะต้องใช้ไฟฝายอะ น่าจะต้องใช้ไฟฝายอะ นี่ค่ะ สายพันเทปนะคะนี่เดี๋ยวมาดูกันเขาทำยังไงใช้สกอตเทปค่ะหมุนรอบๆค่ะ
ผ้าเทปพันสายไฟค่ะ
เป็นผ้าเทปพันสายไฟนะคะ โอเค เดี๋ยวแกะออกหักครึ่ง
เด็กๆห้ามทำตามนะคะต้องมีผู้ใหญ่ทำนะคะรู้ปะ
ใช่ค่ะก็ไม่ควรให้เด็กๆทำเองนะคะผู้ใหญ่ ก็มันอันตรายนะคะควรจะ ทำดีๆนะคะ ใช่แล้วค่ะมาดูกันนะคะ นี่ ก็พันไปเรื่อยๆนะคะ พันมาพันไปนะคะ หนูทำเอง นี่ค่ะ ดูนะคะ ทำก็ยากพอสมควรนะคะก็เพื่อนๆคะขั้นตอนการทำควรระมัดระวังนะคะ นี่เป็นตัวกรอบด้านในนะคะฝุ่นเยอะมาก เดี๋ยวเราไปเคาะกันนะคะ ขั้นตอนการเคาะมาดูกัน ยากถือให้หนูหน่อย เดี๋ยวเคาะก็ เขย่าออก เรากลับมาพบกันใหม่อีกรอบนึงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ มันต้องมีหน่อย แต่ปูมันหายอะปู ปูลืมใส่ปุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยัง
น่าจะได้นะคะวันนี้เราจะมารีวิวพัดลมที่ถูกซ่อมแล้วนะคะ ที่คุณปู่ซ่อมให้นะคะนี่ตัวนี้เลยตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู มอนิเตอร์ทำงานได้เร็วขึ้นเยอะค่ะเนี่ย เมื่อก่อนนี้แขนเสื้อหนูไม่ปลิวนะดูอันเนี้ยปลิว หัวเมื่อก่อนนี้ก็ไม่ปลิวแต่ครั้งนี้ปลิวแล้ว
โอเคใช้ได้แล้วเนาะ
โอเค ใช่ค่ะ
ไม่ร้อนแล้วเนาะมีพัดลมแล้วนะ
ใช่ แล้วก็ค่ะถ้าใครอยากให้ซ่อม ตู้เย็นแอร์อะไร แอร์ล้างได้หรือพัดลมก็ทำได้ซิงก็น่ากลัวอยู่นะคะ ค่ะก็กดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยแล้วก็ถ้าใครอยากให้ซ่อมนะคะคอมเมนต์ได้ในช่องใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะแล้ว เพื่อนๆคะ ถ้าเกิดอยากติดตาม สามารถกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หนูด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆและอย่าลืมกดติดตามให้หนูด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ